A Harmonic Minor Scale นะครับ position ที่ 7 จะเริ่มจากโน้ตตัว G sharp นะครับ ผมจะเล่นข้างในนะครับ ช่องที่ 4 5 7 3 5 7 3 6 7 4 5 7 5 6 8 5 5 6 9 นะครับ แล้วก็ 5 7 8 นะครับ แน่นอนเราก็ไล่4รอบตามสูตรนะครับ ตำแหน่งรูทผมจะเล่นตำแหน่งที่ นี้นะครับ หรือตรงนี้ก็ได้นะน่าจะเป็นตัวนี้มากกว่านะ แล้วเราเปลี่ยนนะ เราฝึกดูนะครับสำหรับเวอร์ชันที่ 7 แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนคีย์นะครับ การไล่ Scale ไม่ใช่แค่ไล่เป็นบล็อกได้แล้วมันจะจบนะครับ มันจะมีการไล่ในแนวนอน การเชื่อมต่อในมุมต่างๆ การเปลี่ยนคีย์ การ sequence นะครับ จนถึง การสร้าง pattern เพื่อนำไปใช้ให้ง่ายขึ้นนะครับ เราเห็นว่าถ้าเราแกะเพลงอย่าง Yngwie เนี่ย มันก็จะมีการสร้าง pattern ที่เขาใช้เพื่อคือสร้างให้มันง่ายนะครับ แล้วก็ฟังดูสวยงามง่ายแก่การเล่นนะครับ แต่ความจริงก็คือเราจะต้องสามารถไล่ Scale โดยการมองออกทะลุปรุโปร่งทั้งคอนะครับ จะทำให้เราสามารถใช้งานมันได้อย่างเต็มที่นะครับ ยังไงผมฝากวิธีการฝึก Scale ในแผ่น Pentatonic แล้วก็แผ่น Speed Picking นะครับ การจัดเรียงต่างๆ 2 แผ่นนี้จะช่วยให้คุณสามารถที่จะฝึก Scale ได้อย่างถูกต้อง แล้วก็มีมุมมองในการเล่นที่ดีครับผมอย่าลืมกด subscribe นะครับ เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารการฝึกวิธีการฝึก Scale ต่างๆ ได้ทุกๆวันนะครับผม